สิ่งที่อยู่เหนือกฎหรือว่ากฎหมายของโลกก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากนะคะ
ครับ อืม อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูกรณีแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้เรามีการรายงานนะคะว่าเกิดขึ้นที่อัฟกานิสถานแล้วก็ปากีสถาน แล้วก็รับรู้ได้ในหลายประเทศอย่างอินเดียด้วยนะคะ ก็ขนาด 6.5 ถือว่าพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ อืม
ทีนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหว แต่ว่ามีหลากหลายอาชีพเลยนะคะ ที่ยังต้องปฏิบัติหน้าที่กันต่อ แผ่นดินไหวรอบข้างแต่ว่าใจนิ่งมาก อาชีพหนึ่งที่ต้องมือนิ่งและใจนิ่งก็คือแพทย์ค่ะกำลังทำการผ่าตัดคลอดในอินเดียนะคะ และประสบความสำเร็จด้วยระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว ส่วนที่ปากีสถานค่ะ อาชีพผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ค่ะ แผ่นดินไหวอยู่ แต่ว่าสามารถรายงานข่าวได้แบบนิ่งมากๆค่ะ นี่นะคะ คือจอมันจะไม่นิ่งแหละนะคะ แต่ว่าเขายังรายงานข่าวต่อไปนะคะ
ครับ
นี่เป็นการถ่ายทอดรายการโทรทัศน์ของปากีสถานขณะที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด
อืม
6.5 ที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานค่ะ โดยช่อง GO News TV กำลังบันทึกรายการในสตูดิโออยู่นะคะ ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหว แต่ว่าตัวของผู้ประกาศข่าวของช่องนี้คือ Mashriq TV ภาษาปัชตู ตัวเขานี่ยังสงบนิ่ง แล้วก็ประกาศกับคุณผู้ชม ว่าเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเขย่าเมืองเปชวา และพื้นที่ใกล้เคียง เจ้าหน้าที่รัฐบาลปากีสถานเปิดเผยค่ะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 13 ราย บาดเจ็บมากกว่า 90 รายในปากีสถานและอัฟกานิสถานนะคะ นี่จะเห็นว่าขณะที่รายงานเกิดเหตุแผ่นดินไหวนี่ก็คือ เนี่ยค่ะ ทีมงานก็เดินกันแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
และกล้องก็ขยับจนจากที่จับ ภาพจับเฟรมได้ทั้งใบหน้าเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ปากเห็นไหมคะ
อืม
คือกล้องขยับอะ
ฮะ ขยับคือ
จากแผ่นดินไหว
คนอื่นนี่อาจจะไปอยู่ในที่ปลอดภัยละ
ค่ะ
ออกจากตึกไปแต่ว่าผู้ประกาศนี่ยัง
มีปฏิบัติหน้าที่
ทำหน้าที่แบบเต็มที่มากๆ
มีสปิริตมากๆนะคะ ขณะที่โรงพยาบาลหลายแห่งเลยในจังหวัดคีเบอร์ปักตุนควา ภาคเหนือของประเทศประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา เจ้าที่สาธารณสุขของอัฟกานิสถานระบุนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 ราย บาดเจ็บ 50 รายในอัฟกานิสถานค่ะ อาคารบ้านเรือนทั้งสองประเทศได้รับความเสียหายจำนวนมาก ขณะที่ศูนย์แผ่นดินไหววิทยายุโรปเมดิเตอร์เรเนียนแถลงว่าแผ่นดินไหวรู้สึกได้ในพื้นที่กว่า 1,000 กิโลเมตรเลยนะคะ ส่งผลกระทบกับประชาชนประมาณ 285 ล้านคนเลยในปากีสถาน อินเดีย อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน คาซัคสถาน คีร์กิสถาน อัฟกานิสถาน และเติร์กเมนิสถาน ด้านสำนักสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐระบุค่ะว่าศูนย์กลางของแผ่นดินไหว อยู่ในเทือกเขาฮินดูคุช จังหวัดบาดักชาน ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอัฟกานิสถาน ห่างจากตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่บ้านเจิม 40 กิโลเมตร ที่ความลึก 187 กิโลเมตรค่ะ ทีนี้ไปดูในอินเดียกันบ้างนะคะ นี่เป็นทีมแพทย์ในดินแดนจัมมูและแคชเมียร์ในปกครองของอินเดีย ตอนแผ่นดินไหวเนี่ยค่ะ คือกำลังทำการผ่าตัดทำคลอดอยู่นะคะ
ครับ
แต่ ประสบความสำเร็จนะคะ เก่งมากๆนะคะ
อืม
คลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นเลยนะคะว่าในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลประจำตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอ อนันตนาค เผยให้เห็นถึงคณะแพทย์ค่ะกำลังทำการผ่าตัด ในขณะที่อุปกรณ์ทางการแพทย์ สั่นสะเทือน ไฟฟ้าก็ดับ ไฟฟ้าดับแต่ยังต้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่เลย
อืม
และเจ้าที่แพทย์ชื่ออาลียาวาอิด ก็บอกว่าสำเร็จแล้วทั้งแม่ทั้งลูกแข็งแรงดีค่ะ แพทย์ทุกคนอยู่ทำหน้าที่จนเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมด ทั้งนี้แผ่นดินไหวขนาด 6.5 ในอัฟกานิสถานและปากีสถานรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในหลายพื้นที่ของอินเดียด้วยนะคะ รวมไปถึงทั้งในกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียด้วยค่ะ นี่ไง การสำรองไฟในโรงพยาบาลจึงเป็นสิ่งจำเป็น
ครับ
คือไฟฟ้าเนี่ยดับไปแล้วนะคะ
อืม
แต่อุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวเนื่องสำคัญต่อการประคับประคองชีวิต
ครับ
ยังติดอยู่เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ